นิทานเรื่อง คิดไปเองณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่กำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้ไม่นาน หมู่บ้านแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านอาหารเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าถ้ารู้จักกินรู้จักใช้ก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ไปตลอดชีวิต โดยไม่ต้องพึ่งอาหารจากหมู่บ้านอื่นเลย ผู้ใหญ่คงซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านใจดีแห่งนี้ เมื่อใดที่ชาวบ้านเดือดร้อน ผู้ใหญ่คงก็จะไปช่วยเหลือให้ชาวบ้านอยู่สุขสบายเรื่อยมาณสระน้ำท้ายหมู่บ้าน มาเล่นน้ำกันพี่ นางมะลิซึ่งเป็นภรรยาของนายแดงกำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง นายแดงเมื่อได้ยินภรรยาเรียกให้ลงน้ำก็เลยถอดเสื้อผ้ากระโดดลงน้ำว่ายตามนางมะลิไป เมื่อนางมะลิว่ายไปถึงกลางสระ จู่ๆนางมะลิเกิดหมดแรงไม่สามารถพยุงตัวให้ลอยตัวได้ จึงได้จมหายไปใต้น้ำต่อหน้าต่อตานายแดง เมื่อนายแดงเห็นเช่นนั้น จึงรีบดำดิ่งหวังว่าจะไปช้อนร่างของนางมะลิ ให้ทันไม่ให้นางมะลิสำลักน้ำ แต่ดำไปเท่าไหร่และใช้มือกว้านหาเท่าไหร่ก็ไม่พบร่างของนางมะลิ นายแดงจึงกลั้นหายใจอีกครั้ง และดำลงไปใต้น้ำอีกครั้ง ผ่านไป2 นาที นายแดงโผล่ขึ้นมาหายใจอีกครั้ง และดำลงไปใต้น้ำอีกครั้ง ผ่านไป3 นาที นายแดงโผล่ขึ้นมาพร้อมกับร่างนางมะลิ แต่ร่างกายนางมะลิ ไม่ตอบสนองแล้ว นายแดงจึงอุ้มร่างนางมะลิขึ้นมาที่ริมสระและก็พยายามปั๊มหัวใจสลับกับผายปอดแต่นางมะลิก็ยังไม่ตอบสนอง นายแดงจึงอุ้มร่างนางมะลิไปหาผู้ใหญ่คง หวังว่าจะให้ผู้ใหญ่คงช่วยเหลือ เมื่อมาถึงบ้านผู้ใหญ่คง ผู้ใหญ่คงช่วยภรรยาผมด้วยครับ ภรรยาผมจมน้ำครับ นายแดงพูดไปร้องไห้ไป ผู้ใหญ่คงบอกให้นายแดงอุ้ม นางมะลิขึ้นเบาะหลังรถ แล้วคอยดูการตอบสนองของนางมะลิด้วย แล้วผู้ใหญ่คงก็รีบขับรถ ออกไปทางประมาณ5 นาที รถผู้ใหญ่คง ก็ถึงโรงพยาบาลประจำอำเภอ นายแดงอุ้มนางมะลิไปที่ห้องฉุกเฉินทันที หมอครับช่วยภรรยาผมด้วยครับภรรยาผมจมน้ำครับ คุณหมอก็เข็นเตียงเข้าห้อง ICU ทันที ผ่านไป10 นาที คุณหมอออกมาจากห้อง ICU แววตาของนายแดงแดงก่ำ คุณหมอภรรยาผมเป็นอย่างไรบ้างครับ ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ นายแดงร้องไห้สะอึกสะอื้นปานจะขาดใจตายตามนางมะลิไป หลังจากนั้นนายแดงก็นำร่างนางมะลิไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป หลังจากนั้นทำให้นายแดงต้องอาศัยอยู่บ้านคนเดียวตามลำพัง ไม่มีภรรยาคู่ใจแล้ว อยู่มาคืนหนึ่ง นายแดงวิ่งมาหาผู้ใหญ่คงด้วยความตกใจสีหน้าซีดอย่างกับไก่ต้ม ขาสั่นพลิ้วไหวดังสายน้ำ น้ำเหงื่อไหลจากหน้าผากลัดเลาะลงมาที่หัวคิ้ว ส่วนหนึ่งเข้าไปที่หัวตา ส่วนที่เหลือลงมาที่ร่องจมูก แล้วก็ไหลต่อไปที่ริมฝีปาก เขาพูดกับผู้ใหญ่คงอย่างตะกุกตะกักว่า คือผมไม่ไหวแล้วครับ ผู้ใหญ่คง2-3 วันนี้ผมนอนแทบไม่หลับเลยครับ เกิดอะไรขึ้นล่ะ คือตั้งแต่นางมะลิเมียผมเสียไปตกดึกจะมีเสียงคนมาเคาะประตูทุกคืนเลยครับ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเคาะประตูลมเข้ามาทางช่องลมประตูทุกครั้งเลยครับพอผมเปิดประตูออกไปดูก็ไม่เห็นใครมาเคาะประตูเรียกเลยครับ ผมแปลกใจมากครับ อ้าวงั้นพาข้าไปดูบ้านเอ็งหน่อย นายแดงก็พาผู้ใหญ่คง ไปที่บ้าน ผู้ใหญ่คงก็เดินสำรวจรอบบ้านแล้วก็มาอยู่ที่หน้าประตูบ้านแล้วก็มองขึ้นไปเห็นกิ่งมะม่วงติดลูกกำลังน่าทานอยู่พวงหนึ่งผู้ใหญ่คงก็ได้เอื้อมมือไปจับกิ่งมะม่วงแล้วแกว่งไปที่หน้าประตู พวงมะม่วงกระแทกกับประตูดังบัก แล้วก็ถามนายแดง ใช่เสียงแบบนี้ไหม นายแดงตอบใช่ครับ ผู้ใหญ่คงก็หยิบมีดที่ติดตัวมาด้วยแล้วก็เฉือนไปที่กิ่งมะม่วงเอ้า แดง เอามะม่วงไปกินต่อไปนี้คงไม่มีใครมาเคาะประตูเรียกเองแล้วล่ะ หลังจากนั้นนายแดงก็ไม่เคยได้ยินเสียงเคาะประตูอีกเลย